สวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เจออาการของเครื่องซักผ้าพานาโซนิคนะครับ ขึ้น U12 นะครับวิธีแก้ไขยังไงนะครับและมาเสียยังไงมานะครับผมจะได้พาเข้าไปเช็คแล้วก็ไปแก้ไขนะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะครับ พานาโซนิคตัวนี้นะครับ บอร์ด control หน้านะครับมันเสียนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับมันเสีย มันเลยขึ้น U12 นะครับ ทีนี้ผมก็เตรียมตัวแล้วนะครับอาจจะไปเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนระบบนะครับเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่นะครับ ไปซื้อมาแล้วครับเตรียมท่าจะใส่แล้วนะครับ กะว่า จะเอาบอร์ดแบบนี้นะครับบอร์ดควบคุมแบบนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับบังเอิญผมไปได้บอร์ด เดิมๆของเขามาแล้วนะครับเป็นมือสอง สภาพดีนะครับราคาก็ไม่แพงพอๆกันเลยนะครับ ทีนี้ หลังจากที่ผมมาตรวจเช็คดูก็ปรากฏว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็เสียด้วยนะครับเซ็นเซอร์ในฝาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับมันเสียไปด้วยนะครับมันเสียยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ นี่แหละครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เสียไปด้วยนะครับคือ สัญญาณของมันไม่ค่อยดีนะครับมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนบอร์ดไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้น U12 อยู่นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้แหละครับ อยู่ข้างในนี่แหละครับ ทีนี้ถ้ามันขึ้น U12 อยู่นะครับ ให้พี่น้องมือใหม่นะครับ
แต่น้อย
ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมจะพาไปแก้ไขนะครับ
แต่น้อย
เดี๋ยวเราไปดูอาการมาเลยนะครับ มันจะปั่นหมาดไม่ได้นะครับ เนี่ยครับอันนี้บอร์ดมือสอง บอร์ดไม่เสียนะครับ แต่อันเก่าของมันเสียไปแล้วนะครับมันเสียมาจากข้างในบอร์ดเลยนะครับ ทีนี้ ไอเซนเซอร์ตัวที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ครับมันก็เสียไปด้วยนะครับ มันเลยพาไอบอร์ดตัวใหม่มาเนี่ยครับ มันไม่ทำงานด้วยนะครับมันก็ขึ้นอยู่12นะครับ ทีนี้ถ้าเรา อาจจะไปแก้ไขยังไงเพราะมีพี่น้องหลายท่านถามว่า ผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วมันก็ไม่หายนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์บางตัวที่เราได้มานะครับ ค่าไม่ได้กันนะครับค่าไม่เท่ากันนะครับมันเลยทำให้ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ กับคำสั่งบอร์ดมันไม่เสถียรกันมันเลยทำงานไม่ได้ มันก็ขึ้น U12 ไอ้ตัวนี้ปั่นหมาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยครับปั่นหมาดไม่ได้ หลังจากที่มันปั่นหมาดไม่ได้ผมจะพาเข้าไปแก้ไขนะครับไปแก้ไขยังไงผมจะพาเข้าไปดูเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะตัดสายเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกมาเลยนะครับเนี่ยครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับตัดมาเลยนะครับ เราตัดไปเลยนะครับ เซ็นเซอร์ที่มาหาฝาตัวนี้แหละครับเนี่ยครับเนี่ยครับ มันจะโยงมานี่นะครับ มันจะมานี่แหละครับแล้วมาอยู่ตรงนี้นะครับที่ฝาตรงนี้นะครับ ทีนี้ บอร์ดเราดีแล้วนะครับแต่ไอตัวนี้ไม่ดีอีกนะครับทีนี้ถ้าเราไปซื้อใหม่มาแล้วนะครับมันก็ยังทำงานไม่ได้อีกนะครับ ให้พี่น้องมือใหม่นะครับตัดสายเข้ามาเลยนะครับนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ สายเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ <coughs> พวกนี้จะมาจาก Hall sensor ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับ นับดูนะครับมันจะมี7เส้นนะครับเนี่ยครับ7เส้นนะครับ7เส้น3เส้นนี้นะครับ สีม่วง สีม่วงสีน้ำเงินนะครับจะวิ่งไปหาสวิตช์ขาแตะด้านหลังโน่นเลยนะครับนะครับ ไปหาสวิตช์ขาแตะ ตรงโน้นเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ส่วนสายสีเขียวเนี่ยครับ มันจะเข้าไปหา pressure วัดระดับน้ำนะครับเนี่ยครับ เข้าหา pressure นะครับ จากนั้นมาก็จะเหลือ4สายนะครับ4สายเนี่ยครับจะมีขาวมีเทาแล้วก็มีแดงแล้วก็มีเหลืองนะครับไอตัวนี้เป็นสายเซ็นเซอร์ฝาหน้านะครับนี่ครับตัดสัญญาณของระบบปั่นหมาดนะครับปั่นหมาดไม่ได้นะครับทีนี้เราก็จะเอาสายพวกนี้นะครับต่อเข้าด้วยกันนะครับเพื่อให้มันทำงาน ไม่ให้มันขึ้น U12 นะครับอันนี้ครับ อันนี้บอร์ดอันเก่าของมันนะครับไอตัวแผง control ข้างหน้านี่ครับไอตัวที่ตัวนี้เสียบไปนะครับมันเสีย ทีนี้ผมไปได้บอร์ดมาใหม่นะครับเนี่ยครับ <coughs> บอร์ดรุ่นเดียวกันเลยนะครับบอร์ดดีปรากฏว่าเซ็นเซอร์ที่ผมไปชี้ดูเมื่อกี้ครับมันเสียไปด้วยนะครับหลังจากที่มันเสียไปด้วยเราก็มาตัดตัวนี้นะครับเอาละครับเห็นไหมครับกระจุกมันยังอยู่ตรงนี้นะครับ มี4สายนะครับสำหรับ Panasonic นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับผมตัดมาตรงนี้แล้วครับเนี่ยครับตัดออกไปเลยนะครับ ถือว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเซ็นเซอร์ฝาที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ จะเอาทิ้งหรือจะเอาไว้ที่เก่าก็ได้นะครับแล้วจะเหลือตรงนี้4สายนะครับ4สายเนี่ยครับ เราจะต้องเอามาต่อกันยังไงถ้าเราต่อไม่ถูกมันก็ไม่ทำงานนะครับถ้ามันไม่ทำงาน มันก็จะขึ้น U12 เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ถ้าเราไปกดนะครับ <coughs> ตอนนี้ถ้าเราตัดสายแบบนี้แล้วนะครับเท่ากับว่าเซ็นเซอร์มันไม่ทำงานแล้วครับเซ็นเซอร์ฝาด้านหน้านะครับถ้าเราไปกดปั่นมานะครับมันก็จะขึ้น U12 นะครับเดี๋ยวเราไปกดปั่นมาดูอีกทีเพราะตัวนี้ครับมันไม่ทำงานแล้วนะครับ ครับอาการแบบนี้นะครับเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนิดเดียวนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่พยายามจำให้ดีนะครับผมจะพาเข้าไปแก้ไข <coughs> ระหว่างสายไฟที่ผมตัดออกมาเมื่อกี้นะครับให้มันทำงานได้ตามปกตินะครับทีนี้เราไปซื้อเซ็นเซอร์ตัวนี้มาแล้วนะครับมันยังไม่ดีอีกนะครับให้ทำเหมือนผมทำนี่นะครับเอาทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ เอาชัดๆนะครับเอาเห็นชัดๆเลยนะครับ นี่แหละครับแจ็คเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มันมีสี่เส้นนะครับสี่เส้นนะครับ สี่เส้นนะครับ เราจะเหลือทิ้งไว้เส้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับ สีเหลืองสีแดงสีเทาเนี่ยนะครับเอามารวมกันเลยนะครับ สีขาวเนี่ยครับเราไม่เอาเลยนะครับ นี่นะครับ มาทดสอบให้ดูก่อนนะครับ สีขาวไม่เอาแล้วครับ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับชัดนะครับ มันมีสี่เส้นนะครับเราจะเอาสามเส้นนี้แหละครับรวมกันเลยนะครับเส้นนี้เราไม่เอานะครับเนี่ยครับชัดนะครับ เนี่ยครับเอาสามเส้นนี้นะครับ มาจ้ำติดกันเลยนะครับ อันนี้คือเราได้ต่อตรง รีสวิตช์หรือเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วนะครับตัวที่ผม พาไปดูเมื่อกี้นะครับทีนี้ถ้าเรากดปัดหมาด มันจะไม่กล้าขึ้น U12 ให้เราเห็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้ผมเอาจ้ำติดกันเลยครับสามเส้นนะครับเนี่ยครับ สามเส้นนะครับนะครับ สีเหลืองสีเทาสีแดงสามเส้นนะครับมันจะมีสี่เส้นสีขาวเราไม่เอาอย่างที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปทดสอบทดลองกันเลยนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ก่อนนะครับ ตอนนี้ครับเราเปิดฝาดูก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> บางครั้งแม่เหล็กฝาตัวนี้ครับ มันค่ามันอ่อนไปหรือว่ามันไม่เสถียรฝาปิดไม่สนิท มันเลยทำให้แม่เหล็กกับเซ็นเซอร์ทำงาน ไม่เสถียรกันนะครับมันก็ขึ้น U12 ได้ปั่นหมาดไม่ได้นะครับตัวนี้ ชัดเจนนะครับ ปั่นหมาดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายไฟ3เส้นตัวนี้ครับออกจากกันนะครับ มันจะขึ้น U12 ทันทีเอาละครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องมือใหม่นะครับลองทำอย่างผมดูนะครับ ผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายไฟตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับที่ผมต่อไว้ตรงนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเซ็นเซอร์ไม่ทำงานแล้วนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะไปกดปั่นหมาดกันดูเลยนะครับ อ้าวชัดเจนนะครับ เมื่อสายเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับมันไม่เสถียรกันแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าเซ็นเซอร์ไม่ทำงานตามปกติมันเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราจะไปทดสอบดูอีกทีครับเอามาจ้ำติดกันใหม่นะครับ นี่แหละครับ เหลืองแดงเทานะครับ เหลืองแดงเทานะครับ มาจ้ำติดกันแบบนี้เลยนะครับ เราไปทดสอบเลยนะครับ ปิดก่อน อ้าวชัดเจนนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ หายห่วงเลยนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันไม่ดีนะครับ ให้ไปทำอย่างผมนี่แหละครับ อันนี้ชัดเจนมากนะครับ ไม่ขึ้น U12 นะครับปั่นหมาดได้ สายไฟจำได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงนะครับว่ามันเรียงกันยังไงนะครับเอาละครับ ชัดเจนไหมครับ เอาให้เห็นจะๆเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องพลาดนะครับ นี่นะครับ แจ็คเสียบตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในโหมดของ Hall sensor ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็สวิตช์ตัดนะครับ สองเส้นนะครับ ม่วง กับน้ำเงินนี่นะครับ เป็นสายสวิตช์ตัดนะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ มันเป็นสาย pressure นะครับ ตัดสัญญาณของ pressure นะครับ ส่วน ขาวเทาแดงเหลือง เป็นสายเซ็นเซอร์ฝาตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ <coughs> ถ้าเซ็นเซอร์ฝาไม่ดีนะครับ เราก็เอา3เส้นนี้แหละครับ เห็นไหมครับ เส้นขาวนี่เราไม่เอานะครับเนี่ยครับ เราจะเอาที่มันเรียงกันมาเนี่ยครับ เหลืองแดงเทานะครับ มาจ้ำติดกันแบบนี้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานได้เลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะ ทำความกระจ่างแจ่มแจ้งให้กับพี่น้องมือใหม่นะครับ ชัดเจนมากนะครับสำหรับคลิปผมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาอาการที่ ใครทำไม่ได้เอาออกมาให้ดูกันนะครับ <coughs> และผมก็พยายามศึกษาหารู้ไปเรื่อยๆ <laughs> ถามคนนั้นหน่อยคนนี้หน่อย <laughs> เอาละครับถ้าเราถามกันบ่อยๆนะครับเม้นมาถามนะครับเม้นผมก็ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องที่กดเม้นมาตอบเม้นมาในทางที่ดีนะครับ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ